นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมสมาสัมพุทธัสสะบุญใดบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นเพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นและการทิดแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งทำให้แจ้งโลกุตระธรเก้าโลกุตระทำเก้าในทันทีในทันทีข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่เป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏฏสงสารในวัฏฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ สผู้เทียงแท้ผู้เทียงแท้ได้รับพยากรณ์ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วแต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพแห่งความอาภัพสิบแปดประการสิบแปดประการ ขอให้ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลพึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในการมคุณทั้งห้าไม่ก่อเกี่ยวในการมคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมนังกล่าพึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าคือกามคุณคือกามคุณขอให้ข้าพเจ้าให้ ไม่พึงประกอบด้วยไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงครบ,บมิชั่วมไม่พึงครบมิชั่วพึงครบแต่บัณฑิตทุกเมืออ่อพึงครบแต่บัณฑิตทุกเมื่อขอให้ข้าพาเจ้าขอให้ข้าพาเจ้าเป็นบอ่อที่เกิดแห่งคุณเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาศรัทธาสติ อริอริออตตาปาออตตาปความเพีย,พยและขันติและขันติพึงเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่ศัตรูครอบงําไม่ได้ศัตรูครอบงําไม่ได้ไม่เป็นคนข่าวไม่เป็นคนข่าวคนหลงงมงายคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดเนวบาย แห่งความเสือเส่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอตและธรรม,อมขอให้ยานของข้าพเจ้า พเจ้าเป็นไปไม่คล้องขาดเป็นไปไม่คล้องขาดในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรรู้ประดุดลมพัดเป็นอากาศฉะนั้นประดุดลมพัดไปในอากาศฉะนั้น,น,าาน,นความปรา,า,ารถนาใดๆปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าข,ข้าพเจ้าที่เป็นกุศลที่เป็น ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อโดยง่ายทุกเมื่อบุญที่ข้าพเจ้าคุที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติ เมื่อใดเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพสัุทธเจผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกเกิดขึ้นแล้วในโลกเกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าใพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสโาแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าให้ ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์พึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาได้บรรพชาอุปสมบทแล้วอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลเป็นคนรักศีลมีศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระบรมศาสดาของพระบรมศาสดาขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีการปฏิบัติธร ทำได้เป็นผู้มีการปฏิบัติทำได้โดยสะดวกโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลันตรัสรู้ได้พลันกระทำให้แจง้งกระทำให้แจง้งซึ่งอรหัตตผลอันเลิศซึ่งอรหัตตผล อันประกอบด้วยประกอบด้วยธรรมะมีวิชาเป็นต้นมีวิชาเป็นต้นถ้าหาพระพุทธเจ้าาหาพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าแต้มเปี่ยมแล้วแต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณพึงได้ยานเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องรู้ เฉพาะตอนอันสูงสุดเอินสัพเพสตาสัพเพสตาสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถินอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัพเพสัตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอภิญาปัญจจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอานิคารอจงเป็นสุขเป็นสุขเธอุจะได้มีความทุกกายทุกใจเลยสัพเพสัตย์ตายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเป็นเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น

ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปซาเพสตาซาเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งหลายที่เกิดเป็นอันเดชัที่เกิดเป็นอันเดชัที่เกิดเป็นชลาผู้ช้าที่เกิดเป็นชลาผู้ช้าที่เกิดเป็นสังเสทช้าที่เกิดเป็นสังเสทช้าที่เกิดเป็นโอปปาติกที่เเกิดปปป็นโอา จงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอให้ท่วนทั่วทุกตัวเธอ